สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นในช่วงเวลาที่คุณแม่กำลังตั้งท้องได้ 9 เดือนค่ะ ใกล้คลอดเต็มทีแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงวันที่ จะคลอดน้องจีวรแล้วล่ะจ้า น้องนะโมก็เลยมาส่งคุณแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ คอยดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ แล้วก็คอยถามตลอดเลยนะคะว่าน้องจะออกมาหรือยัง แม่จะเจ็บไหม คุณหมอจะทำยังไงบ้าง โอ้โห คำถามเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ดูน้องนะโมเป็นกังวลเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงคุณแม่แล้วก็เป็นห่วงน้องมากๆเลยค่ะ คนที่ตื่นเต้นจะเป็นเจ้าตัวเล็กนะโมนะจ๊ะ ไม่ใช่คุณแม่ละค่ะ เพราะคุณแม่เนี่ยครั้งที่2แล้วนะ
ป๊าป๊าเอากล้วยให้หน่อยค่ะ
และแล้วก็คลอดออกมาแล้วค่ะ น้องจีวรของเราค่ะ วันที่ 28 สิงหาคม 2556 นะคะ ลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรกเลยจ้า นี่ไงจ๊ะเอ๋เจ้าตัวเล็ก ตอนแรกน้องนะโมก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ ไม่ค่อยกล้าที่จะเล่นหรือว่าจะจับตัวน้องนะคะ เพราะว่าน้องยังเล็กมากๆเลยนะคะ
และเธอ ทำให้ฉันนั้นได้เข้าใจ เธอ ทำให้ฉันพบสิ่งยิ่งใหญ่ คือความรักที่ไม่ต้องการสิ่งใด
แต่พอปรับตัวสักพักหนึ่งนะคะ ก็เริ่มที่จะคุ้นเคยแล้วค่ะ
ไม่ต้อง น้องไม่ตื่นสักทีเลยอะ
ค่ะ หอมแก้มน้องไหม รักน้องไหมคะ
รัก
รักค่ะ
ใส่หมวกไหมคะ เดี๋ยวเราต้องมากันนะคะ
ทีนี้ก็มาช่วยคุณแม่ดูแลน้องอย่างใกล้ชิดเลยจ้า นี่ค่ะไม่ยอมกลับบ้านมานอนเฝ้าคุณแม่บนเตียงคนป่วยเลยดูสิ นี่คุณยายก็มาเยี่ยมน้องจีวรด้วยนะคะ พอช่วงเช้าก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วจ้า ห่อตัวน้องจีวรเรียบร้อยก็เดินทางกลับบ้านกันนะคะ น้องนะโมเขาก็สัญญาว่าจะดูแลน้องอย่างดีตลอดไปเลยค่ะ